ก็อาจจะไม่ตื่นเต้นนะครับเราสู้ต่อไปนะฮะเพราะว่าอาจารย์ก็ พูดในเรื่องที่เราอยากคุยเนาะ อันนี้นะครับผมก็ไปฟังจากน้องอ่าพี่พี่ธนันนะครับอาจารย์ รู้เปล่าว่าเขาจะกิน หมูหันกันแล้ว เขาลงขันจะกินหมูหัน อาจารย์ก็ตกใจนะอาจารย์คิดว่า ก็นึกถึงคนคนอ้วนๆก่อนเลยว่า เฮ้ยใครจะมาเล่น ใครเล่นฝั่งเราหรือเปล่าเนี่ย ใครเล่นฝั่งเราก็นึกถึง นึกถึงน้องน้องนาทีใครจะเล่นน้องนาทีวะ ผมก็คิดไปอีกแบบ นะพอฟังพอมาถาม นะ แอดพัทรมนบอกว่าไม่ใช่อาจารย์ ขำกิ้งเลยพอแอดพัทรมนบอกขำกิ้งเลย โอ้โหนะครับ ที่ไหนได้ครับ ให้กำลังใจนะครับเอาละ คนนี้ใครทำให้ อ่าที่ว่า ทำให้คนนี้ เป็นจำเลยพูดง่ายๆเป็นจำเลย ทำให้คนนี้เป็นจำเลยนะครับในความหมายว่าเข้าระบบ มีการเข้าระบบมีการต่อสู้จนชนะ นะครับหรือลักษณะแบบนี้นะฮะก็เรียกว่า จะเป็นที่น่าพอใจเป็นอย่างยิ่ง นะครับ ซึ่งไม่มีใครทำนะครับไม่มีใครอยากทำไม่มีใครทำ เราจะได้ยินคนคนนี้ด่า แล้วก็สบถคำ ร้ายแรง เยอะเลยนะครับสบถคำร้ายแรงเยอะเลยต่อหลายคนนะ นะครับ แต่แต่ก็ไม่มีใครไม่มีใครคือในมุมมองของเราก็คือ มันพวกเราด่ากันไปกันมาไงพวกเราด่ากันไปกันมานะครับถ้าคนด่าเขาก็จะด่ากันไปกันมาทุกคนอะไรคิดว่าเออ แต่คนจะด่าพ่อล้อแม่แล้วกันจะด่ากัน เราก็เห็นคนนี้เขาเขาสบถแรงๆใส่คนใดคนหนึ่ง นะครับเป็นภาษาเฉพาะของเขาเนี่ย นะครับก็สนุกสนานด่าแล้วก็ขำขี้แตกขี้แตนด่ากันอย่างนั้นนะแต่ลืมไปอย่างที่ท่านทนายโชคเขาบอกว่า พลาดไปพลาดไป คนคนนี้หนึ่งเขามาพูดในมุมมองของเขา เขาไม่ใช่คู่ต่อกรของคุณเขาไม่เคยรู้จักคุณ แล้วคุณเอาเขาไปด่าแล้วคุณเอาเขาไปด่าเขายังไม่ปรับเขายังไม่เป็นเพื่อนคุณเลย เขายังไม่เป็นเพื่อน เพื่อนทาง เขาเรียกว่าอะไรนะ คือด่าไปด่ามามันจะเป็นเพื่อนอีกแบบหนึ่งคือเพื่อนด่า แต่ท่านทนายเขาเพิ่งมาเขายังไม่รู้อะไรเลย คุณเอาไปด่าเขาอ่ะคุณก็เลยพลาด ออกชื่อเขาเต็มๆแล้วก็ใช้คำสบถรุนแรงเดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างเนี่ยใช้คำใช้คำตลาดตลาดที่พวกเราพูดคุยกันได้ครับ เพราะว่าในนั้นน่ะเขาเขียนแบบนั้นจริงๆนะครับ เดี๋ยวดูดิว่าผมผมจะกล้าออกออกเสียงไหม นะครับวันนี้ผมเตรียมมาหลายข้อนะในมุมมองต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น มันมีสองสองสามสองหกสามสองแปด แล้วก็มามีสาม นะครับสามเก้าสาม นะครับ สามเก้าสาม มันคืออะไร นะครับมันคืออะไรนะครับมันเป็นความรู้เรามาอยู่ตรงนี้เราได้ความรู้บันเทิง <laughs> ประเทืองปัญญาของเรามากเลยนะนะครับแล้วก็ข้อมูลที่เราเจอเราอ่านเราเห็นเนี่ย มันไม่มันไม่หนีจากนี้ในสังคมไทย สังคมไทยไม่หนีจากนี้ ถ้าจะมีการดำเนินคดีหมิ่นประมาท แสดงว่าเรามาอยู่ตรงนี้เราได้ประโยชน์มากนะครับสามเก้าสามเนี่ย สามเก้าสามทำไมมีสามเก้าสามเราเคยได้ยินแต่สามสองหก สามสองแปด ถ้าหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาเนี่ยเราจะมุ่งไปที่สามสอง สามสองแปดเพราะว่ามันเป็นอย่างร้ายแรงมันร้ายแรงที่สุด นะมันมีค่า ระวางโทษจำคุกกับค่าปรับ แรงเยอะนะฮะ เราก็ได้ความรู้อีกอย่างนะครับ ที่ ทนายโชค บอกว่า จะฟ้องหมิ่นประมาท ด้วยการโฆษณาเนี่ย นะครับ เหมือนทนายโชคไม่ได้ใช้สามสองแปดนะคือมันโหดเกินไป มันโหดเกินไปเช่นค่าปรับค่าปรับกับค่าสินไหมคนละอย่างนะ อ่ามาฟังทนายอุทัยเนี่ยเราก็เห็นทนายโชคท่านท่านพูดเรื่อง พูดเรื่อง อ่าเรียกร้องค่าเสียหาย เป็นเงินสามแสนบาท อันนั้นไม่ใช่ค่าปรับนะครับ ค่าสินไหมค่าเสียหายเนี่ยนะครับ ถ้า กฎหมายในมีความรุนแรงนะครับ ค่าปรับเนี่ยเป็นดุลพินิจของที่เขาเขียนไว้เลยนะครับไม่เกินไม่เกินเนี่ยก็จะเป็นดุลพินิจของศาล ค่าปรับ ตามอัตรารุนแรงของ การกระทำผิด ค่าปรับก็คือเปรียบเทียบปรับปรับแล้วเงินนั้นเข้าสู่ เป็นเงินหลวงนะ ปรับคือเป็นเงินหลวง ดังนั้นท่านทนายเขาไม่ใช้ ข้อหารุนแรงเขาไม่ใช้ สามสองแปดเพราะอะไรเพราะว่านั่นคือรุนแรงมากรุนแรงมาก ติดคุกก็นานค่าปรับก็สองไม่เกินสองแสนนะแต่ค่าปรับนั้นก็คือเงินเข้าหลวงนะครับ ค่าปรับในระหว่างโทษแล้วก็มีค่าปรับหรือทั้งจำทั้งปรับเนี่ยอันนั้นคือเงินเข้าหลวง นะครับ โจทก์ไม่ได้เงินค่าปรับนะครับ โจทก์ไม่ได้เงินค่าปรับ ดังนั้นที่ทนายท่านเรียกไปสามแสนก็คือค่าเสียหาย เปรียบเทียบเป็นค่าเสียหายค่าเสียชื่อเสียงเพราะว่าเช่นท่านเป็นทนายเนี่ย วิธีการประเมินเนี่ยมันจะต่างกันกับชาวบ้านทั่วไป มันก็จะมีเรทของมันนะ เช่น ดารงดารานักการเมืองการเมืองผู้ที่มีชื่อเสียงข้าราชการระดับสูงเนี่ย นะครับ คนที่มีชื่อเสียงเนี่ยนะฮะแน่นอนครับค่าเสียหายมันรุนแรง ค่าเสียหายรุนแรงเปรียบเทียบ นะครับเปรียบเทียบค่าเสียหาย มันก็เรียกว่าค่าสินไหม ทดแทนนะฮะวันนี้ผมจะ ผมไปเตรียมไว้แล้วนะครับจะนำความรู้ที่ได้ฟังท่านทนายมาตราต่างๆผมก็จะค้นมานะครับซึ่งได้ความรู้มากเลยนะครับ ตอนเย็นนะฮะท่านที่ไม่ได้มาฟังผมเลยนะฮะก็คือผมจะพูดเรื่อง เพราะว่าล่าสุดนะล่าสุดนะครับ พี่เหน่งพี่เหน่ง ได้ออกมาแล้วนะครับก็ท่านก็พี่เหน่งก็ ในรายละเอียดไม่ได้พูดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะผิดนะครับ เพราะว่าพี่เหน่งก็เข้าไปในศาลนะครับ พี่เหน่งก็มาอธิบายทั่วไปนะครับเช่น ยืนยันว่าตอนนี้วันนี้เวลานี้นะครับ ได้สิ้นสุดของฝ่ายโจทก์แล้วนะครับ <laughs> ได้สิ้นสุดฝ่ายโจทก์แล้วนะครับฝ่ายโจทก์หมดแล้วนะครับ ฝ่ายโจทก์หมดแล้ว ที่เหลือสองวันเนี่ยจะเป็นของฝ่ายจำเลยครับ จะเป็นของฝ่ายจำเลยนะครับ เรียกว่าการที่ทุกคนออกมาแล้วหน้าใสกันหน้าใสกันน่ะก็คือ เพราะว่าไม่มีกฎหมายห้ามทำหน้าใสไม่มีกฎหมายว่าใครเข้าศาลแล้วห้ามมายิ้ม ห้ามยิ้มต้องทำหน้าบึ้ง ไม่ได้นะครับกิริยาการเขาไม่ให้พูดเฉยๆนะครับไม่ให้พูดรายละเอียด แต่ยิ้มหน้าใสมีความสุขเนี่ย เป็นเป็นเป็นเรื่องปกตินะเอาเป็นว่าตอนนี้นะครับท่านผู้ชมทั้งหลายครับ เบื้องต้นเนี่ยนะ พี่เหน่งก็มา ออกมาแล้วก็มาพูดรายละเอียดไม่ได้พูดรายละเอียดใดๆนะครับเพียงแต่ว่าบอกว่า น่าจะสิ้นสุดของฝ่ายโจทก์แล้วนะครับก็เหลือฝ่ายจำเลย นะครับก็โอเคนะฮะโอ้โหเนี่ย แล้วก็หน้าใสหน้าหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสนี่นะโอ้โหนะสบายสบายนะส่วนวันนี้นะครับวันที่สิบสามเนี่ยอย่างที่ทราบก็เป็นโจทก์ร่วมเข้าไปนะครับก็คือ อ่าผู้เสียหายแล้วก็ ผู้ที่ทำหน้าที่นะครับแทน นะครับในการเป็นโจทก์ร่วม นะครับ ไปร่วมกับอัยการ อัยการเป็นผู้ฟ้อง ผู้เสียหายเป็นโจทก์ร่วมในวันนี้นะครับก็คือ เอ่อเกี่ยวข้องกับ การสืบเพื่อจะ ไปถึงสินไหมทดแทนนะครับที่ศาลกำหนดแล้วก็มันเป็นการทำหน้าที่ล่วงหน้า คือปรับ เตรียมการไว้เตรียมการไว้ว่ามีอะไรอย่างไรใครเป็นผู้เสียหายใครเป็นผู้ทำการแทนโดยชอบโดยกฎหมายมีอัตรามีหลักฐานอะไรบ้างที่ต้องมายื่นยื่นทำการแทนหรืออะไรเนี่ยนะครับไม่ใช่ผู้เสียหายแต่เป็นผู้ทำการแทนก็มีการจัดระบบให้เรียบร้อยก่อนนะครับมีการยื่นรายละเอียดก่อนตามกำหนด แต่ ก็เท่านั้นครับเพราะว่าในที่สุดแล้วก็ไม่สามารถที่จะพูดว่าจะปรับจำเลยเท่านั้นเท่านี้คือมันปรับไม่ได้แต่ตั้งเอาไว้ก่อน เป็นตุ๊กตาไว้ก่อนเพราะว่าการฟ้องแพ่งเนี่ย มันมีคำว่า สืบเนื่อง นะครับฟ้องแพ่งที่สืบเนื่องกับ กับศาลอ่ากับคดีอาญานะครับ คดีแพ่งที่เกี่ยวเนื่องกับคดีอาญานะครับดังนั้น เหมือนกับการเตรียมการไว้ก่อน เตรียมลำดับเหตุการณ์เตรียมการ รายละเอียดเตรียมหลักฐานต่างๆไว้แล้วไปยื่นไว้ นะครับแค่นั้นเอง เพราะว่าในที่สุดแล้วก็ต้อง ศาลตัดสินก่อน ว่าบุคคลนั้นที่บอกว่าเป็นจำเลยนะมีความผิดหรือไม่ถ้ามีความผิดก็ดำเนินการต่อไป แต่ถ้าไม่มีความผิดก็คือ ก็คือ จบ จบเลยนะครับ อันนั้นตามมาตราตามมาตราสี่สิบสี่ทับหนึ่งนะครับก็พูดไปแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาพูดเรื่องหมูหัน ผม ทำคลิปหนึ่งนะครับตอนนี้ได้ ได้ถึง ห้าพัน แล้วมั้งครับโอ้โหนะ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากของเกี่ยวกับ ของทนาย ทนายโชคนะครับทนายโชคนะครับ ซึ่งมีคนดูนะครับได้ สี่พัน แล้วนะฮะ หนึ่งเดือนมีครั้งหนึ่งนะครับที่จะมีคนมาดูของอาจารย์ ได้เกิน สี่ห้าพัน นะครับก็ขอบคุณมากครับนะฮะ ในความหมายนี้นะครับหมูหันก็คือมันไม่มีใครคาดคิดว่าบุคคลคนนี้ จะถูกดำเนินคดี นะครับ ทุกคนนะครับ เอฟ ซี ต่างๆเขาก็จะมาพูดถ้า ถ้ามีการสำเร็จ <laughs> นะเขาก็จะเรียกว่าจะเลี้ยงหมูหันกันนะครับผมเพิ่งรู้นะที่ไปที่มานะครับ เดี๋ยวมาคุยกันต่อว่า คนคนนั้นเขาพลาดได้ยังไง หนึ่งเขาเคยด่าพวกเราด่าทุกคน ที่ต่อสู้กันมาก็คือทุกคนก็รู้จักกันแล้วว่าอ่ะอันนั้นอาจจะทำคอนเทนต์อ่ะ ด่ากันด่ากันไปกันมามันก็ อ่า คนนั้นเอาเรื่องนี้ไปด่าเขาก็มีละมีวิวใช่ไหม พอพวกเราเอาเขาไปด่าแล้วก็มีวิวก็คือถ้อยทีถ้อยอาศัยกันถ้อยทีถ้อยอาศัยท่านนั้นด่ามาอันนี้ก็ด่ากลับถ้อยทีถ้อยอาศัย มันพลาดครับ เพราะว่า ทนายท่านนี้ท่านเพิ่งมาท่านยังไม่ได้ รู้ว่าในวงการนี้ มีใครที่ด่าพวกเรา ท่านคงจะรู้บ้างบางประการว่าฝั่งเรามีใครบ้างฝั่งนู้นมีใครบ้างฝั่งไหนด่า เพราะว่าท่านพูดถึงว่ามันมีคนคนนี้ด่าหยาบคายแล้วก็ สิ่งที่เขาด่าก็คือเขาด่าในการไลฟ์สด ก็คือยูทูบเบอร์เป็น YouTube ก็คือ การไลฟ์สดก็คือการทำให้คนอื่น รู้คำด่าของคุณได้กระจายไปมากเขาเรียกว่า นะครับ โฆษณา นะครับโฆษณานะครับอ่ะเรามามาดูโฆษณาก่อนนะครับ เอ่อเราเวลาเราพูดเรื่องการหมิ่นประมาทเนี่ยเราจะพูดเรื่องโดยมากเราจะในโซเชียลเนี่ยเราก็จะ ตรงไปที่สามสองแปด ด้วยการโฆษณาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าอัตราโทษรุนแรงนะครับนะอัตราโทษรุนแรงถ้ามาตราสามสองหกเนี่ยก็คือ เป็นการใส่ความนะครับ นะเป็นความใส่เป็นการใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่สาม ใส่ความนั้นก็อาจจะทำให้เกิดความเสียหาย เสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นหรือถูกเกลียดชัง นะครับ ผู้นั้นจะต้องทำผิด หมิ่นฐานหมิ่นประมาท โดน ต้องระวังโทษจำคุก ไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ นะครับคำว่าผู้ใดก็คือทั้งเป็นบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลนะครับ ใส่ความหมายความว่าการทำให้ปรากฏข้อเท็จจริงนะฮะ โดยอาจจะเป็นข้อเท็จหรือข้อจริงก็ได้แต่ว่าสิ่งที่พูดไปนั้น ทำให้เกิดทำให้ผู้อื่นถึงเสียหาย หรือการเข้าใจผิดไปดูหมิ่นดูแคลนเนี่ยลักษณะแบบนี้ต่อเนื่อง อันนี้ไม่รุนแรงนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นในวงกว้างเช่นในที่ทำงานในที่นั่นที่นี่ นะครับ แต่ถ้าเป็น สามสองแปดเนี่ยเกี่ยวข้องกับ โซเชียลเลย ถ้าสามสองแปดเกี่ยวข้องกับโซเชียลเลยนะครับเพราะว่า ข้อความเนี่ยนะฮะจะผ่านสื่อสังคมออกออนไลน์ นะฮะทุกช่องทางนะครับถ้าเป็นอย่างนี้เรียกว่าหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานะครับ อันมีลักษณะ ให้ผู้อื่น สามารถเข้าถึงข้อมูลดังกล่าวเป็นจำนวนมากได้ อย่างที่อย่างที่ว่านะครับบุคคลนั้นเนี่ย ยิ่งมีผู้ติดตามมากหลายแสนเวลาโดนอันนี้ยิ่งแย่นะครับ มันจะทำให้เห็นว่า ความเสียหายของบุคคลนี้ ได้ถูกคุณโฆษณาผ่านแสนแสนคนสองแสนคนเนี่ยกับผ่านพันสองพันเนี่ยนะครับ มันคงจะมีอัตราต่างกันนะฮะดังนั้น มาตราสามสองแปดนะครับซึ่งผู้ใดนะฮะจะได้รับโทษหนักขึ้น กว่าหมิ่นประมาทตามมาตราสามสองหกเป็นธรรมดานะครับเพราะว่าเป็นการหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณามีอัตราโทษจำคุกไม่เกินสองปีหรือปรับไม่เกิน สองแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ อีกทั้งอาจจะมี ความผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำผิดเกี่ยวข้องกับคอมพิวเตอร์เข้าไปอีกนะครับ นะครับดังนั้นการโฆษณาต้องระวังมากๆนะครับ มันคือโดยมากเลยเนี่ยเราก็จะคิดว่าการหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาเนี่ยแน่นอนครับมันก็เสียเวลาทั้งสองฝ่ายนะครับเสียเวลาทั้งสองฝ่ายนะครับแต่ว่าโทษหนักๆโทษแรงๆปรับแรงๆเนี่ยนะครับ ถ้าเราจะอยากให้เขาเสียหายเยอะๆอันนี้คืออยากให้เขาเสียหายเยอะๆให้มันหนำใจอยากให้เขาโดนเยอะๆแต่สิ่งเหล่านี้โจทย์ไม่ได้เงินนะครับค่าปงค่าปรับเนี่ยจะเข้าสู่ทางหลวงหมด นะครับ นะครับ ทำไมทนายโชคจึง จึงมุ่งไปที่ มาตรา สามเก้าสามครับ ประมวลกฎหมายอาญานะครับว่าด้วยมาตราสามเก้าสามนะครับกำหนดว่าผู้ใดหมิ่นประมาทผู้อื่นซึ่ง หน้า นะครับซึ่งหน้านะครับผู้อื่นซึ่งหน้าหรือด้วยการโฆษณาเนี่ย อันนี้สองอันเลย ซึ่งหน้าและด้วยการโฆษณานะครับใช้สามเก้าสามนะครับ ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนเอง เบาๆแต่เสียหายในมุมมองนะครับ อย่างน้อยก็คือการ มีมีความผิดนั่นแหละครับเป็นคนมีความผิด นะครับ ไม่ต้องนาน หนึ่งเดือนก็ได้แต่ปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ นะครับหรือทั้งจำทั้งปรับ เงินพวกนี้โจทก์ฟ้องไม่ได้เงินนะครับแต่ทำไมท่านทนายโชคเรียกเรียกสามแสนนั่นคือค่าเสียหายสินไหมนะครับ ท่านบอกว่านั่นแค่วิดีโอแรกที่ท่านไปเห็นนะ ยังมีท่านยังไม่เห็นอีก หมายความว่า ใช้ต่างกรรมต่างวาระ ด่า ประโยคนี้เห็นแฟบด่าด่า ด่าครั้งเดียวหรืออะไรครั้งเดียวเนี่ย ก็โดนไปแล้ว นะครับ ก็โดนไปแล้วสามสามเก้าสามเก้าสามได้ นะครับ นะ แต่ วิธีการที่จะนับในครั้งนั้นที่จะเขียนรายงานว่าในนาทีที่ท่านั้นด่าอย่างนี้ในนาทีที่ท่านั้นด่าอย่างนั้นในนาทีที่ท่านี้ใช้คำนั้นคำนี้คือ เขียนไปทีเดียวต่างกรรมต่างวาระ <laughs> เรียกว่านะ โดนไประนาวเลยนะครับต่างกรรมต่างวาระ นะครับดังนั้นเอาปรับน้อยๆแล้วก็ไปเรียกสินไหมเอา นะครับ ต้องเสียทั้งสินไหมต้องเสียทั้งทั้งหลวง